ปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิยา
สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้เป็นวันมงคลเนาะ เป็นวันหมั้นของน้องชายนะคะ
คาลังมุตตมังบาหุสัจจันจสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาหิจจยวาจาเอตมังคลามุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธทารัสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตมังทานันจะธรรมจริยจยตากาลัญจะสังฆโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลามุตตมังอารติวิรติปปะมัจจปนายสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลามุตตมังคลาโภจนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวะนังเอตมังคลามุตตมังขันติจะโสวัจสตาสัมมานานันจะทัสสนะกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคลามุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานาทัส
น้อง แต่อันนี้ก็เขา สืบชะตาต่อชะตานะคะนี่ ที่บ้านนะคะ อันนั้นคือ เจ้าสาวนะคะ เพื่อนพี่น้อง อันนี้คือ พิธี ต่อดวงชะตานะคะ ตอนเช้านี้ แล้วก็พอเสร็จพิธีนี้เขาก็จะสู่ขวัญกันนะคะ อันนั้น ที่เป็น ขันโตกนั่นคือ เขาเลี้ยงพระนะคะพระมี 5 องค์ แต่มันลุกไปที่ไหนไม่ได้เนาะจะถ่ายให้ดูมัน ก็ยากนะคะ ก็เลยให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้นะคะ
นังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตมังคลามุตตมังโคตัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนะกัปปติอโศกังวิราชังเขมังเอตมังคลามุตตมังเอกาทิสานิกาตวนะสัพพะธัมมปะลาจิตาสัพพะทะโสติกาสันติตันเตสัมมังคลามุตตมังติ
ก็มีแต่ญาติๆเพราะว่า มั่นเฉยๆ
วิตังหิตาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานิตังนาโนสมังอธิตาถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิตุขยังวิราคะมะตังปานิตังยะทัสสะสักกายมุนีสมาธิ
แค่นี้นะคะเพื่อนๆ
นะเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ